รอเดี๋ยวห้ามเห็นหัวเถิก ท่านผู้ชมที่เคารพครับ ผมเป็นคนอำเภอนาแก เกิดนาแก รักนาแก ทำเพื่อนาแก ผู้ที่ก่อตั้งชมรมนักกีฬานาแกก็ยืนอยู่นี่แหละ ทุกคนเลย ยังมีชีวิตไม่ตาย จอจอดนี่ตั้งแต่คุณพ่อเป็นชมรมมังกรคาบแก้ว ตั้งแต่ปี 2538 เป็นประธานชมรม ผมตั้งชมรมนักกีฬาตกปลาก็เลยเอาคู่กัน ของชมรมนี้ไปไหนต้องไปด้วยกัน เพราะชมรมนักกีฬาตกปลากินเหล้าไม่เก่ง แต่ชมรมมังกรคาบแก้วนี่ปลาฉลามก็กัดเป็นตัวเป็นๆเลย เพราะเขานี่แหละเป็นคนพูดไว้ ทีนี้จอจอก็มาเปิดร้านโจ๊กอร่อยที่สุดครับ ผมกินตั้งหลายอย่างนะ 75 บาท ถ้าอยู่สกลนครนะ ถ้าต่ำกว่า 200 นี่สงสัยจะไม่ถึง วันนี้ทราบข่าวว่าจะมีการทำบุญโรงทานปีใหม่ปีวันที่ 27 ธันวาคม ทำทุกปีมากี่ปีแล้ว
ปีนี้ปีที่ 8 ครับ
ปีที่ 8 ทำต่อเนื่องกัน ปีนี้ผมก็เลยอยากจะทำบุญ ผมขอสมทบโรงทานกับโจจอร์ดด้วย 1,000 บาทนะครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยได้มา ผมก็เลยมัดจำตัวเองล่วงหน้า ผมจะมาตั้งแต่วันที่ 26 27 นี่ประมาณกี่โมง
ตั้งแต่ตี 5 ครับ
ตี 5 ตี 5 จะบรรเลงดนตรี ผมถ้าไม่มีใครมาเป็นประธานนะ ประธานาธิบดีอเมริกามาไม่ได้ หรือจีนมาไม่ได้ เวียดนามมาไม่ได้ เขมรมาไม่ได้ ผมเป็นเองครับ <laughs> ผมจะเป็นประธานเอง กล่าวเปิดไม่มีใครฟังก็ช่าง งั้นอย่าลืมวันที่ 27 ธันวาคมนี้ รับประทาน
โจ๊กฟรี
โจ๊กฟรี อร่อยแซ่บนัว ฟังดนตรีขับกล่อม แล้วก็เพื่อชีวิตมาจากทั่วประเทศประมาณ 800,000 คน แถวนี้นะต้องปิดถนนแน่ๆ ขอบคุณมาก ให้ได้บุญด้วยกัน
ครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
จอส จอส วงอัสดง จอส วงอัสดง ดังสายลมที่พัดผ่าน นี่แหละ คนสีไวโอลิน ว่าเมื่อไหร่มันจะโตวะ